บอกพี่ปุ๋ยถ้าขึ้นไปโอเคไม่ขึ้น
แต่ยังไม่มีมุก
ฮ่าฮ่าไปช่วยอาจารย์
พี่ปุ๋ยไปเดี๋ยวหนูทำให้
พี่ก็อยากเรียนนะเนี่ย จะได้เป็นไง
แต่ยังพวกหนูทำเนี่ยเสร็จแล้วก็ยังเล่นไม่ได้เพราะไม่มีมุก
อ๋อ
เดี๋ยวใส่มุกที่หลัง
คนอันนี้แล้วต่อด้วยอะไร
ไม่มีปัญหา
ไม่มีสีฟ้าไปเลย แก้วเลอะ
แก้วมันเลอะสี
คืออะไรครับ คืออะไร
แก้วมันเลอะสีกันบูด
กันอ๋อที่ละลายจากนั้น แค่กันแค่รังแค
เนี่ยมาดู ดูแล้วเราใส่หม้อ
มีฟ้าทลายโจรแล้วก็มีใบยะนาง
น้ำ
เอามาโขลก หยาบๆแล้วมาคั้นคั้นแล้วกรองน้ำแล้วก็ เอา N70 ใส่แล้วก็ใส่ผงข้น แล้วก็คนให้ขึ้น ขาว แล้วก็ เอาลาโนลินใส่ ลาโนลินใส่แล้วก็ใส่สารกันบูดใส่ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาน้ำใส่ ต้องลงทำถึงจะรู้เนาะ
ใส่น้ำได้แล้วมั้ง
ใส่ได้แล้วครับ
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
หม้อไหนของพี่อ่ะหม้อมันเลื่อนเลื่อนเลื่อน L E ใส่ตอนไหนพี่
ยังไม่ใส่ตรงนี้
พี่ใส่น้ำ
ใส่น้ำนี่เลยได้
พี่ใส่ยังคะอย่างนี้
ได้แล้วมั้ง
ได้ใส่นิดหน่อยนะคะอย่าไปใส่เยอะ เดี๋ยวกวนไม่ได้เดี๋ยวกวนเดี๋ยวมันดื้ออย่างเมื่อวานที่เขาทำ
ใช่ที่เป็น
ขาวๆนี่คือมุก
แม่เขาอยาก
มันสวยงาม
ใช่มุกค่ะทำให้ เดี๋ยวถ้าผมขึ้นเยอะจำไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะถ่ายรูป
ต้องบวกกันอยู่